ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ หยินปังปังพลัส สมุนไพรสำหรับผู้ชาย อึด แข็ง ทนนาน พร้อมรบในสมรภูมิรัก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะคนวันพฤหัสที่ไม่กระพริบตาอยู่ณขนาดนี้นะครับ ในวัยจรสามสิบเจ็ดปีดาวดวงไหนที่ส่งผลในเกณฑ์ชะตาของท่าน ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆในเรื่องของความงานการงานการเงินและความรักครับดังต่อไปนี้กับผมอาจารย์ธนวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์ครับ ดาวดวงหนึ่งที่เข้ามาในเกณฑ์ชะตาของท่านก็คือดาวจันทร์แล้วนะครับวัยสามสิบหกปีผ่านไปแล้วท่านแก้ตามที่บอกทุกอย่างจะผ่านฉลุยระมัดระวังในการใช้ชีวิตด้วยก็แล้วกันในวัยสามสิบหกที่ผ่านมาแต่สามสิบเจ็ดนี้ แน่นอนครับมีมืดก็มีสว่างดาวดวงหนึ่งส่งผลทางด้านบวกครับ นั่นคือดาวจันทร์ครับจรเข้ามาสู่รัศมีในอ้อมกอดของดาวศุกร์แล้วครับ จึงเกิดความสวยงามดังต่อไปนี้ครับ ในเรื่องของลาภต่างๆไม่ใช่ลาภข้าวเหนียวนะครับเป็นลาภโชคลาภ ในเรื่องของการงานก็จะมีเข้ามาครับสิ่งที่เหนือความคาดคิดคือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปปีสามสิบหกครับอายุสามสิบหกใช้ของแพงแต่งตัวดีแต่ปีนี้ครับ อยู่เฉยๆน้ำตาไหลออกเองระมัดระวังเรื่องสายตาด้วยนะครับเพราะวัยสามสิบเจ็ดปีแล้วย่อมมีปัญหาเรื่องสายตาเรื่องผิวแพ้ง่ายครับผดผื่นคันต่างๆใส่ผ้าซ้ำๆจะมีปัญหาเรื่องผื่น มดกัดนิดเดียวครับเกาแล้วก็ลามกระจายเลยครับ ต้องระมัดระวังเรื่องผิวแพ้ง่ายด้วยนะครับการตากแดดบ่อยๆนะครับจะส่งผลในเรื่องของหน้าตาความสวยความงามของท่านต้องระมัดระวังให้ดีแต่ปีนี้ครับดาวจันทร์เข้ามาสวยแน่นอนครับหน้าท่านจะดูผ่องดูไบรท์เลยทีเดียวครับ ถ้าเป็นสตรีนี่ก็น่าจับตามองครับเพราะวัยสามสิบเจ็ดปีนี้ล่วงเลยไปเยอะแต่ยังสวยอยู่คนวันพฤหัสนี้ยังไงก็เนียนครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับตามกันต่อเลยนะครับเพราะว่าดาวจันทร์จะส่งผลในเรื่องของสิ่งที่หวังจะสำเร็จครับ เรื่องการงานดีครับ การเงินดีครับความรักโอ้โหบอกได้เลยว่า อยู่ในเกณฑ์ของการตกหลุมรักอีกแล้วหรือมีความรักซ้ำซ้อนครับต้องระมัดระวังมือที่สามให้ดีนะครับความรักซ้ำซ้อนคืออะไรครับอาจจะเป็นภรรยาที่บ้านอาจจะเป็นสามีที่บ้าน เขาเรียกรักกลับ คืนสู่แลกแย้มอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณแต่งงานกันเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว หรือวัยยี่สิบปีสามสิบเจ็ดปี เกิดรักสามีขึ้นมาจับใจอย่างนั้นเลยรักภรรยามากจึงเกิดแรงหึงต่างๆเมื่อภรรยาไปคุยกับคนอื่น นะครับก็เป็นไปได้นะฮะถ้าเป็นสตรีน้ำตาไหลง่ายฮะ อาจจะมีทุกข์ในเรื่องของในเรื่องของญาติพี่น้องนำเรื่องมาให้ นะฮะตามมาต่อเลยครับเรื่องคู่ดีบริวารดีสิ่งต่างๆดีต้องระมัดเรื่องผิวแพ้ง่าย สร้างกุศลสิ่งนี้ครับเพื่อเป็นอานิสงส์บุญครับบริจาคครับสบู่ครับเข้าวัดครับ เครื่องประทินผิวครับเข้าไปในสถานสงเคราะห์สตรีครับที่ถูกทอดทิ้งครับ และสถานที่นี้ครับรับเลี้ยงคนชราครับบ้านพักคนชราบางแคครับ เราลืมไปหรือเปล่าว่าในสังคมนี้มีสถานที่แห่งนี้เพื่อรับเลี้ยง ผู้ชรา บางคนนำคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเอาไว้เพราะงานการเยอะแยะมากมายผมแต่ผมขอร้องเลยนะครับถ้าท่านชมอยู่คนวันพฤหัสไม่เป็นแบบอย่างแบบนี้นะครับแต่ต้องแนะนำคนอื่นว่าอย่าทำเช่นนี้ครับถ้าท่านทำเช่นนี้ไม่ว่าการงานท่านจะใหญ่โตแค่ไหนท่านก็ล่วงมาอยู่จุดศูนย์ได้ครับเพราะท่านลืมผู้มีพระคุณถูกต้องไหมฮะคนพฤหัสเห็นด้วยนะครับยิ้มใหญ่เลยนะครับเพราะคนวันนี้กตัญญูอย่างสูงนะครับ ถึงแม้จะอยู่กันคนละที่แต่ท่านก็ไม่เคยขาดเรื่องการดูแลครับดีครับ ดาวจันทร์หมายถึงความสวยงามดาวจันทร์หมายถึงหยูกยาที่เป็นเครื่องประทินผิวครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดดาวจันทร์คือญาติพี่น้องคือตำแหน่งของความมืดแล้วสว่าง เพราะฉะนั้นสิ่งอันคงขาดไม่ได้เลยนะครับที่ถวายเข้าวัดเข้าวาครับเป็นน้ำครับ น้ำถวายพระครับน้ำดื่มนี่แหละครับ เป็นล็อตเป็นแพ็คเป็นอะไรก็บริจาคเข้าไปเลยครับ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดดาวจันทร์เปรียบเสมือนความมืดและสว่างหมายถึงเต่าปล่อยเต่าด้วยนะครับ ให้ชีวิตเต่าครับสัตว์เดรัจฉานที่ครึ่งน้ำครึ่งบก มืดบ้างสว่างบ้างโผล่บ้างมุดบ้าง อย่างนี้นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเจอคนจะฆ่า งูเงี้ยวเขี้ยวขอขอชีวิตเข้าไว้ครับ ให้สถานสวภาครับมาจับเข้าไปครับอย่าไปทำร้ายอย่าไปฆ่าเป็นอานิสงส์บุญนะครับ ท่านอาจจะมีสิ่งเหล่านี้เลื้อยเข้าบ้านก็อย่าไปทำร้ายเขาเด็ดขาด ทำให้ถูกต้องนะครับแต่ถ้าจวนตัวก็อยู่ในดุลพินิจอีกเช่นเดียวกันครับ แต่ของทุกอย่างถ้าท่านไปทำร้ายใครเด็ดขาดที่เป็นสัตว์เดรัจฉานล้วนมีกรรมแต่คนวันพฤหัสไม่เป็นเช่นนั้นเพราะไม่เคยทำร้ายสัตว์ครับ ระมัดระวังเรื่องบริวารให้ดีนะครับเพราะจะส่งผลเสียแก่ท่านอย่าตามใจมากจนเกินไปนัก สร้างกุศลแบบนี้ครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับดาวจันทร์ทิศตะวันออกสังเกตให้ดีครับไปติดไฟครับสีเขียวครับ หรือหลอดไฟนีออนสว่างสว่างอย่าปิดเด็ดขาดทางด้านทิศตะวันออก หรือถ้าเสริมนิดหนึ่งสำหรับคนที่เดือดร้อนร้อนอกร้อนใจหรือมีปัญหาตอนนี้ติดไฟสีแดงเลยครับอย่าปิดครับ นำอักษรจีนไปติดดอกไม้สีแดงไปประดับประดาครับเคลียร์ให้โล่งให้สะอาดสะอาดครับทิศเดียวครับจบครับ ช่วงหน้าครับสามสิบแปดปีคนวันพฤหัสเกิดอะไรขึ้น ติดตามแล้วอย่าพลาดช่วงหน้า สามสิบแปดคนวันพฤหัสกับผมจารย์ธนวัฒน์ครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
มะเขือเผา นกเขาหลับ ลังเร็ว ไร้ลีลา เฉื่อยชาทางเพศ กระชับพื้นที่แต่ไม่สำเร็จ ปฏิเสธการรบ สยบคู่ต่อสู้ไม่ได้ ยินปังปังพลัส ปรับรักให้พร้อมรบ สมุนไพรบำรุงร่างกายที่เข้าใจคุณผู้ชายอย่างตรงจุด ยินปังปังพลัส สูตรต้นตำรับจากจีนแผ่นดินใหญ่ บวกกับสมุนไพรอันทรงคุณค่า ด้วยส่วนผสมที่ลงตัว ผลิตโดยเจ้าของสูตรที่ส่งออกมากที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย เข้มข้นอัดความฟิตมาเต็มพิกัดทุกเม็ด ยินปังปังพลัสจัดให้ เพียงเม็ดแรกคุณก็ประทับใจ บอกกับใครไม่ได้ คุณต้องลองด้วยตนเอง ตงกัดอาลี หรือปลาไหลเผือก ของขวัญจากพระเจ้าที่เหล่าท่านชายไม่ทราบมาก่อน สารสกัดจากรากปลาไหลเผือกทำให้เกิดการตื่นตัวทางเพศ โดยช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวดีขึ้น ทำให้มีความคงทนในการมีเพศสัมพันธ์ได้นานขึ้น เจ้าโลกและอัณฑะจะมีการเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตั้งถังเช่า บำรุงไต เสริมภูมิคุ้มกัน และพลังชีวิต แก้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่และความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย โสมจีน บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ บำรุงระบบไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น และช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิ ลดการเสี่ยงโรคเบาหวาน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง หญ้าเขาแพะ บำรุงไตระบบขับถ่าย เสริมสมรรถภาพทางเพศ อบเชยจีน แก้อาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัว อาการหลั่งเร็ว บำรุงหัวใจ แก้อาการปวดปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน กวาวเครือแดง บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย รักษาอาการผมร่วงให้ดำเงางามเหมือนเดิม เสริมสมรรถภาพทางเพศ ปาเก๊ก บำรุงเลือด เสริมการทำงานของไต และเสริมกำลังของเส้นเอ็นให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มความฟิตให้ปึงปังของท่านชาย กระตุ้นเลือดให้หมุนเวียนได้ดีขึ้น เหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ยินปังปังพลัส เป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เรียกความฟิตพิชิตมังกรหลับปลุกให้คืนชีพ ฟิตปังเหมือนมังกรสู้ฟัด พร้อมรบในสมรภูมิรักอย่างเต็มพลัง อึด แข็ง ทนนาน ทานหยินปังปังพลัส หนึ่งกระปุกบรรจุ สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อโทร